คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอนพีจีนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสาวถ้ำอีกเช่นเคยนะครับผมมาก่อนอื่นการที่รับชมอยู่นะฝากกดไลค์ด้วยนะครับคลิปนี้เรามีกิจกรรมกันนะครับผมเออ ก็กิจกรรมนะครับ ฟังดีๆนะ ไม่บอก สวยไปละอ่ะไปซื้อไปก่อนแล้วกัน สองพันห้าร้อย เดี๋ยวมาบอกในคลิป เออ ใครอยากรู้ว่ากิจกรรมอะไร ไม่บอก เอาล้อเล่นหน้านะครับผม เออ ก็กิจกรรมนะครับผมก็จะอ่ายังไงดี อ่ะไม่อะไรเยอะขอยี่สิบห้าไลค์ภายในสิบนาทีมาถึงปั๊บลงซองเลย ไม่พูดเยอะนะครับซองก็คือเป็นซองอังเปานะครับทุกคนนะ ก็จะลงไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม ต้องไวนะเออ ต้องมาดูคลิปไวอ่ะเออประมาณนี้นะ ถึงจะได้นะครับใครไม่เคยได้บ้าง ใครไม่เคยได้ต้องปรับตัวเองนะต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับแล้วก็คลิปแจ้งเตือนก็มาไวๆหน่อย อ่ะโอเคมา ก็ดึกหน่อยนะคลิปนี้เล่นนะ ตอนนี้ก็ตีหนึ่งกว่านะครับ สวยงามครับผมอะไรต่อ โอ้โห อ่ะ มันจะโดนนะเรียบร้อยนะครับโดนเฉยเลยโอ้โห เฮ้ยอะไรวะ อะไรอ่ะ อืมงง เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้เหมือนเอ้ามีหนึ่งอ่ะคืออะไรอ่ะ เหลือหนึ่งหมุนเห็นปะล่ะเมื่อกี้เหลือหนึ่งหมุนนะครับ เอ้า อะไร พีจีแม่งโคตรลวนเลยเว้ย แม่งลวนว่ะเออตั้งแต่วันนี้แหละวันนี้ก็เห็นอยู่แวบๆอะไรนะหน้าทองอ่ะมันลงมาแล้วก็มันตัดเป็นเคไปเลย มันน่าจะลวนนะ แต่ไม่ได้ตัดต่อแน่นอนนะครับมันลวนของมันเองนะวัยรุ่นนะ โอ้โหว้าวรัวๆเลยรวนอย่างนี้ไม่เอานะ <coughs> เพราะเมื่อกี้ผมเห็นมันเหลือหนึ่งรอบแล้วนะแล้วก็มันหมุนไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็หน้าจอมันค้างไว้เหลือหนึ่งอะไรนี่แหละ ผมเลยงง น่าจะรวนที่ระบบ ก็วันนี้นะจดหน้าเขียวนะใครไม่ได้ไปดูนะไปดูด้วยเออช็อตหน้าเขียวนะครับ ลงมาเป็นหน้าทองช่องหนึ่งนะ ได้ช็อตหน้าเขียวปั๊บหน้าทองหายเลยกลายเป็นเคสามแถวงงจัดนะครับมาได้ไง อ่ะโดนสองรอบติดๆนะครับผม อ่ะมาซ้ำไปเลยไปรุ่น ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับเออ ก็ครบยี่สิบห้าไลค์หรือเปล่านะครับภายในสิบนาทีเท่านั้นนะครับผม ไม่มีการทดเวลาบาดเจ็บนะครับนะ อ่ะสวยเป็นไปได้สวยงาม เป็นไปได้สวยงามวัยรุ่นน้ำเงิน โอ้โหดู โอ้โหตึงจัดนะวันนี้นะ โอ้โหสาวท่ามล่อกันแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย ไม่เอานะ ว้าวรัวๆเลยนะครับผม โอ้โหโดนอีกแล้วสองสามไม้ติดๆนะครับ <coughs> ก็คลิปนี้จะได้จะเสียผมก็ลงนะครับเพราะว่าผมมีกิจกรรมนะครับปกติผมจะไม่ลงคลิปเสียนะ มันไม่มีถึงห้าพันว่ะวัยรุ่น ไปเบ็ดแบบสิบแล้วกันนะครับผมมา สี่พัน สามไม้ติดๆนะครับโดนทุกไม้เลยโอ้โหหัวจะปวด อ่ะเป็นไปได้สวยเขียวมา สวยครับมาอะไรต่อวะเนี่ย ก็เหมือนจะตึงๆนะวัยรุ่นนะ โอ้โห เหลือสามหมุนนะครับ สอง อะไรจะต่อวะเนี่ย เออสวยงามครับมา สวยดอกนี้มาเข้าไปนะครับกลายเป็นเคนะวัยรุ่น โอ้โห อ่ะโอเคนะครับก็จบไปที่ สองพันเก้านะวัยรุ่นโอ้โหขาดทุนยับทุกไม้นะครับไม้นี้ไม่เท่าไหร่นะแต่ก็ขาดอยู่ก็โอเคไม่อยากจะไปต่อแล้ววัยรุ่นเดี๋ยวเก็บไว้จัดคลิปต่อไปดีกว่านะครับเพราะว่ามันมันตึงมากเลยนะตอนนี้นะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะวัยรุ่นนะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมอย่าลืมนะยี่สิบห้าไลค์นะครับสิบนาทีเด้อ